สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้เราจะมาทำในสิ่งที่แบบเราแบบนานๆจะทำสักทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการกินหมา เฮ้ยหมู หมาทุ หมูทะเอ้ย นี่คือแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบพุบพับพุบพับมาเลยนะคะ บอกเลียวไม่ใช่ เออ
เรียวเรียว
เรียว หมูกระทะนี่คือเรากินแบบปกติเราจะแบบไม่ค่อยกินนะ ไม่ค่อยได้กินหมูกระทะเพราะว่า กินทุกอาทิตย์ เออไม่ค่อยได้กินนานก็นานๆสองสามวันที คนถามว่าแบบเออ รู้จักไหมหมูกระทะเนี่ย เห็นแบบว่ารู้จักไหมว่าหมูกระทะเป็นยังไง เห็นเราผอมไม่รู้อะไรซะแล้ว จริงๆเมื่อก่อนนะไม่ค่อยกินหรอกเพราะเราสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ว่าตอนนี้ก็กินบ่อยแหละ สุขภาพดีขึ้น ไม่อะ แต่เราก็ต้องกินแล้วก็ออกกำลังกายด้วยไง คนถามว่าเออกินเยอะขนาดนี้ทำไมถึงผอม ก็อยากจะให้มาดูตอนออกกำลังกาย อืออ้าอืออ้านี่เราอยู่ที่วาสนาหมูกระทะซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งวาสนาจะเข้าไหม เออเอาหมูกระทะชุดใหญ่ เอาตำไทยไข่เค็มค่ะ อ่า จัดไป ฟาบเข้าให้ โอ้โหโห หัวเหม็นแน่นอน ปาบ ปาบปาบปาบ มาปึก อะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันดีวะ ซ้ำตม ยังไม่ใส่ผัก ทำเส้นแบบมาอยู่ข้างบน อะไรอยู่ข้างบนก็ใส่ไปก่อน เขาบอกว่าเตาหมูกระทะที่อร่อยคือเตาที่แบบดูรกๆ ผักนี่เป็นอะไรที่ชอบมาก ทีเด็ดของที่นี่คือน้ำจิ้ม very good สุกยังนี้ สุกสุกสุกเดี๋ยวนี้ สุกยังนี่เฮ้ยดีนะเมื่อคืนยังเอ้ยเมื่อคืนสระผมแล้ว วันนี้สระใหม่ วันนี้สระใหม่ สุกแล้ว อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอะอะสุกแล้วอย่างเดียวเลย สุกไม่สุกสุกไว้ก่อน เฮ้ยเราลืมใส่นี้ลงไปทีเด็ดของเรามันต้องเทน้ำ ความแน่นอน ไม่เหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนช้อน ใส่ใส่เยอะได้นะ แต่ว่า ท้องเสียแน่นอน อืมอืม very good very good คืออะไรวะ ข้างบนข้างบนข้างบนทอดข้างบนย่างข้างล่างต้ม ครึ่งบกครึ่งน้ คุยไม่แล้ว กินได้ไหมอะ เผ็ดแน่เลยอะลืมบอกเขาว่าเอาไม่เผ็ดอะ สีแบบน่ากลัวมาก
ลองไปเวลา
อะไรคือการใช้ตะเกียบกินส้มตำ
คนก็ชอบไปนั่งกินกันไงกลางคืนมันอร่อยจริง คือของมันแบบเน้นๆเลยดีกว่าคนฉีกอ่ะ
Very good อ่ะ เผ็ด แต่ดี
อาหารมันจะกิ่งมา สายพาน
อ้าม อืม อร่อยอ่ะ คือ สายผักสายผัก
แล้วคือขึ้นรถมีกับผู้อัด ไอ้บิ๊กตากเนี่ย แล้ววาซาบิมันแท้มามันยังบวม แก่
ถูกไหม ต้องถูกแล้วแหละ
อืมจะซื้อมาลองลองอะไรไม่ไหวของแท้
ก็อิ่มแล้วนะคะ ส่วนใครที่ชอบให้ลาไปกินอะไรแบบนี้อีกนะ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลาและทีมงาน Dala Story ด้วยนะคะ ส่วนรอบหน้าเราจะไปกินอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย